สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆและ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงขอให้ถูกขอให้ปังกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ช้างด้วยนะคะ เรามาดูการคำนวณวิ่งบนเม็ดเดียวสูตร A ที่1นะคะ แล้วก็มีใครที่รอการสรุป2ตัวล่างก็อยู่ในคลิปนี้นะคะ ห้ามพลาดนะคะมาเรามาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะมาคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะเพื่อนๆ เอาเรามาเริ่มที่ตั้งแต่งวดนี้เลยนะคะ จะเป็น เอารางวัลที่1มาวางนะคะ หลักร้อยหลักหน่วยนะคะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาวางเสร็จแล้วก็เอา2ตัวล่างมาวางนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเลขคอ เลขท้ายคอ2นะคะเอามาวางค่ะ เป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็มาบวกหลักร้อย1ครั้ง หลักสิบ1ครั้งนะคะ หลักสิบล่างหน่วยล่างนะคะแล้วก็หลักสิบ ท้ายคอ2ค่ะ บวกกันลงมานะ มาบวกกัน9บวก7ก็16นะเอา6มาบวก6อีกทีก็เป็น12บวก1ก็เป็น13นะคะ เอามาบวก3อีกทีก็เป็น16นะคะ เอามาวางเลย6เม็ดเดียวนะ เป็นแบบนี้ค่ะ เข้าที่หลักสิบค่ะงวดแรกนะ มาดูงวดต่อไปค่ะ0เอา0หลักร้อยมาวางนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเลข6มาวาง3วางนะคะ2ตัวล่างนะหลักสิบล่างหลักหน่วยล่าง แล้วก็เลขท้ายคอ2ค่ะ มาบวกกันค่ะ0บวก6นะคะก็เป็น6ค่ะ บวก0ก็เป็น6นะคะเอา6มาบวก9ก็เป็น15นะคะเอา5มาบวก4ค่ะก็เป็นลงท้ายเลข9นะคะเอา9มาวางค่ะ ในนี้จะมีการสรุป2ตัวล่างนะคะ พี่ช้างก็เข้าใจอยู่บางท่านก็ขอมาอย่าให้สรุปแต่เช้าเลยนะคะแต่ความจริงพี่ช้างก็ยังมีอีกอยู่นะคะยังมีอีกหลายสูตรแต่ก็บางท่านก็อาจจะอย่าไปหาซื้อลอตเตอรี่เนาะ หรือว่ากลัวเขาอั้นเนาะ แต่ที่ช้างเนี่ยที่ตรงนี้ จะซื้อก่อนซื้อหลังไม่มีประโยชน์เลยค่ะอั้นเช่นกันนะคะ จะเป็นแบบนั้นนะแต่ทางนู้น จะ ซื้อก่อนเนี่ย ก็จะดีกว่านะเห็นเขาพูดแบบนั้นนะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ดีกว่านะคะไม่ต้องอั้นอะไรเลยนะ มาดูงวดที่3กันค่ะ เสร็จแล้วก็เอารางวัลที่1มาวางอีกนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอา2ตัวล่างค่ะ ก็เอา ท้ายคอ2ค่ะ เอามาบวกกัน3บวก9ก็เป็น12ค่ะ12บวก2บวก4ก็เป็นเลข6นะ6บวก3ก็เป็นเลข9ค่ะ9บวก7นะคะก็เป็น16นะคะ เอา6มาวางค่ะ ก็เข้าที่ หลักร้อยนะคะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปค่ะ งวดที่เพิ่งออกไป เราก็เอารางวัลที่1ที่ออกไปก่อนหน้านั้นเอามาวางก่อนนะ เสร็จแล้วก็เอา0มาวาง3แล้วก็เอา7 9มาวาง7 9มาวางแล้วก็เอา7 0 3 6บวก0นะคะก็เป็น6ค่ะ บวก7ก็เป็น13นะคะลงท้ายเลข3 3บวก9ก็เป็นลงท้ายเลข2นะคะบวก0ก็เป็น2ค่ะ ใช่ไหมคะลองบวกดูนะ ใช่แล้วค่ะลงท้ายเลข2นะคะ เอา2มาวางนะคะ เข้าที่หลัก10ค่ะ มาดูงวดต่อไปนี่ว่าจะเป็นตัวไหนเนาะ มาดูกัน จะเป็น เอาเลขที่เคยออกไปนี้นะเอารางวัลที่1ที่เคยออกไปนี้ค่ะ หลักร้อยนะคะหลักสิบ หลักหน่วยนะ2ตัวล่างค่ะ เสร็จแล้วก็เอาเลขท้าย ข้อ 2ค่ะ แล้วก็เอาเป็น9เป็นแบบนี้นะ6บวก2ก็เป็น8ค่ะ8บวก7ก็เป็น15ลงท้ายเลข5 5บวก8ก็ลงท้ายเลข3ค่ะ บวก2ก็ลงท้ายเลข5นะคะ ใช้ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ไม่รู้ว่ามาหรือไม่มาไม่มีใครรู้นะคะเพราะฉะนั้นก็วิ่งบนประมาณนี้นะคะว่าชอบก็เอานะไม่ชอบก็ผ่านนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่สรุป2ตัวล่างกันไว้นะ มาเลขที่ออก เลขที่ออกเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ที่เราชนกันเมื่อกี้นะที่ชนกันเมื่อกี้ที่มันจะมีเลขที่ มีตัวนี้เนาะเดี๋ยวเขียนให้ดูแป๊บ ที่ชนกันทั้งหมด2สูตร2สูตร ถ้า3สูตรนี่จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะนี่ชนกันนะคะทีนี้พี่ช้างก็จะมาเน้นตัวนี้นะ จะมาเน้นให้ มาวิเคราะห์กันอีกนิดหนึ่งนะวิเคราะห์กันอีกนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่ช้างวงก่อนเดี๋ยวจะมาบอกการวิเคราะห์ทำไมถึง มาเน้นนะที่พี่ช้างจะเอาให้เน้นบนล่างนะทำไมถึงให้เน้นบนล่างเพราะว่างวดที่แล้วเขาไป ด้านบนนะ ตัวนี้ที่จะเอาไปเน้นด้านบนบ้างนะคะตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ ที่จะเอาไปเน้น2ตัวบนนะคะ ถ้าเป็น2ตัวล่างนะอันนี้คือ4ตัวเนี่ยให้เอาไปเน้นด้านบนนะแต่ถ้าเป็น2ตัวล่างก็คือจะเน้นอีก ตัวนี้อีกนะคะ ประมาณนี้4ตัวนี้ก็เด่นอยู่แล้วนะแล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะ ไม่มีใครรู้นะคะเผาๆนะไม่มีใครรู้ว่าจะออกอันใดนะคะ ส่วนตัวที่ตัวกันนะตัวกันเราก็ดูที่ตัวที่มีเลข9ด้านหลังนะ เลข9แล้วก็เลข4นะ แบบนี้นะคะถ้าสมมติว่าตัวกันนะ ก็เอาไปกลับเผื่อนิดหนึ่งนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าจะออกอันใดนะถ้าสมมติเขาเบิ้ลจริงๆนะ ก็น่าจะเป็น แบบนี้เนาะถ้าเบิ้ลจริงๆนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะถ้าสมมติว่าเขาเบิ้ลนะ เป็นแบบนี้แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะถ้าสมมติว่าเบิ้ลนะ1 2นะ3นะ ถ้าไม่เบิ้ลก็น่าจะเป็นแบบนี้นะคะ เด่นเช่นกัน อันนี้ก็เด่นเช่นกันนะ แต่ว่าเด่นมากสุดๆก็คือ 6 ตัวนี้นะคะ 6 ตัวนี้เดี๋ยวมาวิเคราะห์อีกนิดหนึ่ง ทำไมพี่ช้างถึงเอาไปเน้นอันนั้นนะ นี่ก็หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยก็มีเลข 4 เลข 5 เนาะ หลักหน่วยนี้ก็มีเลข 4 เลข 5 แต่ส่วนอันนี้ก็จะมีแบบว่า 10 หน่วยอะค่ะ มา 10 หน่วยนะคะ มา 10 หน่วย มา 10 หน่วย ก็มี 4 5 เช่นกันนะคะ แต่เลข 0 ก็มีเหมือนกันนะ แล้วก็มันคนละสูตรนะ แต่ว่าเลข 0 ก็มีเหมือนกัน หากว่าท่านใดที่อยากเน้นที่เลข 0 ก็แล้วแต่ แล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ ที่เขาชนกัน ที่เทียบชนแล้วมา เทียบชนแล้วมาล่างนะ ไม่ใช่ว่ามาปักหลักนะ เขาไม่ปักหลักนะคะ เทียบชนแล้วมาล่าง เพราะฉะนั้นเราก็ไปเน้นที่เลข 4 เลข 9 นะคะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรนี้ ก็มีเลข 5 อยู่เช่นกันนะคะ เลข 5 เลข 6 เลข 7 นะ อันนี้ก็จะเป็นชุดสองตัวล่างเช่นกันนะ ท่านผู้ชมก็น่าจะเคยดูแล้วนะ แล้วก็จะมีอีกชุดที่เราให้ดูไปก่อนหน้านั้นก็ประมาณนี้นะ นี่ก็จะเป็นเนาะ สูตรแบบนี้นะ จำหัวข้อไว้นะ ถ้าท่านผู้ชมอยากเข้าไปหาดูนะคะ เป็นแบบนี้ ทำไมพี่ช้างให้เอามี 4 มี 5 มี 7 นะ ที่เขาชนกันเยอะๆนะคะ ที่เขาชนกันเยอะๆ เดี๋ยวให้ดูหัวข้ออีกนิดหนึ่ง อยากแคปก็แคปเลยนะคะ หัวข้อนะ อันนี้จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่ง A5 นะคะ จะเป็นมาสองตัวล่างครบเช่นกันนะคะ A5 นะ จำไว้นะ มาดูสักนิดหนึ่ง ค่อยเอาไปตัดสินใจนะคะ ก็มี 4 มี 5 มี 7 นะคะ มี 4 มี 5 มี 7 มี 9 เห็นไหมคะ ที่น่าสนใจนะ ก็มี 0 เช่นกันนะ เอาแน่ๆนะ ถ้าท่านผู้ชมแบบเนี่ย เอา 0 ขึ้นไปวางอีกที แล้วก็จับทั้งหมดนี้ก็ถูกอยู่แล้วนะคะ ก็มี น่าจะมีอยู่แล้วนะคะ สองตัวล่างนี้นะ พี่ช้างคิดว่านะคะ เสร็จแล้วก็ทำไมถึงเอามาเน้นแบบนั้นนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสองตัวล่างที่เราเคยคำนวณงวดที่แล้วเนาะ จะเป็น AB 3 นะคะ AB 3 สองตัวล่าง มาครบสองตัวล่างเช่นกันนะคะ มาแน่นอนนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรหัวข้อเป็นแบบนี้ค่ะ ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ให้ดูก่อนนะคะ นี่ก็เห็นไหมคะงวดที่แล้วพี่ช้างก็เพิ่งเอามาลงงวดที่แล้วเขาก็เข้าอยู่นะ นี่จะเป็นตัวนี้ เข้านะคะเข้านะคะมันเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้พี่ช้างถึงไปเน้นที่ว่า26 26อะไรนะประมาณนั้นแหละงวดที่แล้วนะเขาก็ไปขึ้นบนนะแต่งวดนี้ก็ยังได้ตัวนี้อยู่นะแต่ว่ามีแค่2ตัวพี่ช้างก็ไม่อยากมั่นใจนะคะไม่กล้ามั่นใจนะคะ งวดที่แล้วก็ไปเข้าบนเป็นแบบนี้นะคะ ก็วิเคราะห์กันประมาณนี้ ส่วนที่2ตัวล่างงวดที่แล้วนะ2ตัวล่างตรงๆนั้นเขาก็ไปเข้า2ตัวบนเลยนะคะเขาไปเข้า2ตัวบนเลย เข้าทุกงวดเพียงแต่ว่าบางทีเขาจะไปเข้า2ตัวบนเข้า2ตัวล่าง2ตัวล่างไปขึ้น2ตัวบนเขาจะเป็นแบบนี้บ่อยมากเลยนะคะ แต่เข้าทุกงวดแต่ว่าเราจับจุดไม่ค่อยถูกนั่นเองนะคะส่วนงวดนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้แต่ของเราที่ชนกันอยู่2-3สูตรนั้นจะมีเลข5เลข4เลข7เลข0เห็นไหมคะถ้าเราจะเอาตัวนี้ไปเน้นนะก็พี่ช้างก็เขียนไว้ทั้งหมดแล้วนะ เขียนไว้หมดแล้วนี้เด่นมากนะคะกลับด้วยนะคะเสร็จแล้วก็เอาให้ดูตัวที่ตัวนี้นะตัวกันนะคะ แคปเลยนี่ก็คือตัวกันนะ บางทีเขาก็ออกตัวกันนะคะบางทีเขาก็ออกตัวเน้นนะเพื่อนๆ กลับด้วยนะคะบางทีเขาก็ออกไม่ตรงบ้างนะเป็นแบบนั้นค่ะ แต่เมื่อกี้เราก็กำลัง ทำตัววิ่งนี่อยู่เนาะเดี๋ยวเราก็ค่อยเอา2ตัวบนมาเน้นตัวนี้อีกทีนะคะมาวิเคราะห์ตัวเลขอันนี้อีกทีนะคะดูเดี๋ยวพี่ช้างให้ดูอีกที แคปเลยค่ะแคปเลย แคปตามใจเลยค่ะ ท่านผู้ชมที่แคปไม่ได้ก็แบบจดเอาเลยค่ะหยุดคลิปแล้วก็จดเลยค่ะ มีประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เอาไปเน้นบนล่างด้วยนะ ที่นี้อันเนี้ย ไอ้ที่งวดที่แล้วพี่ช้างบอกว่า0330เนี่ยเด่นมากอะรู้ไหมเขาไปออกพัฒนาลาววันที่18อะเพื่อนๆ วันที่18น่าจะเป็นวันอะไรวันศุกร์หรือวันเอ๊ะไม่ใช่วันศุกร์วันจันทร์อะ วันจันทร์นะคะผ่านไปแค่2วันเองเขาไปออกตรงนั้นเลย นะ มันเด่นจริงๆนะ แต่ว่าที่พี่ช้างพูดไปว่าบนล่างเนี่ย ก็ไม่ใช่มาตัวเก่านะ เลข6อ่ะพี่ช้างก็ไม่คิดไม่ฝันหรอกเขาจะมานะ ก็มาจริงๆนะคะ มีประมาณนี้ก็ขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้รวยกันทุกๆท่านทุกคนนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันไม่มีใครรู้ว่าจะออกอันใดนะคะโอเคก็ขอให้เฮงขอให้ปังยังไงก็พี่ช้างคิดว่าในนี้ต้องมีอยู่แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะมาบนมาล่างเท่านั้นเองนะคะแต่อันนี้จะเป็นสูตรล่างนะคะก็ขอให้ปังกันทุกทุกท่านเลยค่ะขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะขอให้รวยรวยรวยทุกท่านนะคะ รวยรวยทุกท่านเลยนะคะ ลิ้นก็เริ่มพันกันละพูดมากละ ค่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ